ยี่สิบสาม มกรา หกห้า วันนี้มาชมสวนแซยิดอีกแล้วครับท่าน วันนี้เราได้ของเล่นใหม่ครับ ด้วยการต่อโซลาร์เซลล์ตัวใหม่ นี่ครับ ได้น้ำมาเลี้ยง บ่อปลาอีกแล้วครับ นะครับเราต่อมาจากท่อฝั่งโน้นครับ ต่อด้วยมือเองครับ นั่นลูกคอกครับลูกปลาช่อน โยเยโยเยใหญ่เลยครับ ไปชมต้นไม้กันครับ ยางนาครับยางนา มีไม้ป่าครับ ไม้ป่าไม้ป่า มะพร้าว มาริด โตแล้วติดแล้วรากเดินแล้ว ต่อน้ำมาเพื่อให้ปลา มันสดชื่น นี่ครับไม้ป่า ไม้ป่าเราโตวันโตคืนครับ มียางนาเน้นที่ยางนาครับยางนากับ ต้นสัก เพราะมันเป็นไม้สูงชะลูดนี่นี่นี่ นี่เขาเรียกอะไรนะอินทผลัม มีมีหลายอย่าง เราจะปลูกหน้าฝนปลูกหนึ่งครั้ง เดี๋ยวฝนหน้าเขามาปลูกใหม่ ไม่มีเวลา ทำสวนแบบไม่มีเวลามามีนกมาคอยกินปลาด้วยมาบินไป นี่ครับนกนกหนีแล้วเรามามันหนี นี่ครับ ลง ต้นข้าวกำลังโตวันโตคืน ไม่ใช่ของเราครับของคนอื่น นี่ ของเราอยู่บริเวณนี้ ตาโดกันจุบจับจุบจับเลยนี่สักของเราสักหนึ่งปีเป็นไง สักหนึ่งปีเป็นไงเนี่ย ดูรอบๆครับข้างหลัง ปลูกเยอะแยะไปหมดจำชื่อไม่ได้ นี่ครับบ่อน้ำเราต้องหาน้ำมาเติมให้เต็มบ่อ นี่ครับ ต้นสัก ต้นหญ้า หญ้าเราจะไม่ตัด ให้มันเป็น อาหารเป็นวัต เป็นปุ๋ย นี่ครับ ต้นอะไรนี้เมล็ดคู่กัน นี่ครับนี่ครับโตแล้ว นี่ต้นของเราเราจะไม่ตัดให้มันเป็นปุ๋ย โอ้ใช้ได้โตแล้ว รากเดินแล้วเมล็ด มีอะไรมีก็โตแล้ว ปีนี้ได้ร้อยกว่าต้น โอ้เมล็ดเมล็ด เมล็ดเมล็ด เมล็ด นี่แค่นานี่แค่นา แค่นานะ เดี๋ยวตอนเย็นค่อยรดน้ำหน่อยตัวอะไรเนี่ย มีอะไรเนี่ยมาเกาะ นี่เนี่ยจะมาเกาะวัชพืช จะมาเกาะมะพร้าวเราต้องเด็ดทิ้ง โอ้ ตัดทิ้งเต็มเลยเดี๋ยวต้องมาตัดกันแล้ว นะครับด้านหลังของเรา กระท่อมแซยิดครับเตรียมอาหารมาพร้อมวันนี้ นี่ครับ หนึ่งปี ฝักผักครับผักทองหนึ่งปี โอ้สูงสองเมตรกว่าแล้วครับ นี่นี่ของเรา นี่ต้นอะไรอะทนไม่ไหวไปแล้ว เก็บไว้ก่อนเผื่อมันยังไม่ตาย นี่ครับรอบโอ้ที่เราน้ำเหลือน้อยนะ นี่ครับกระท่อมแซยิด มาจบที่กระท่อมแซยิด เจอกันใหม่อาทิตย์หน้า บ๊ายบาย